It's terrifying. That we're meant to be.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม ฟัก mj tv วันนี้ ผมก็จะมารีวิวมอด One Piece แบบ พี ซี นะ ผมยังไม่รีวิวเลยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลย ปึ๊บ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลยนะ อืม เสียงผมจะดีนิดนึง แต่กระตุกกระตุกกระตุกก็ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ทำคลิปนานแล้วเพราะ ไม่มีเวลาว่าง ไม่เวลาว่างเออ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอตัดตอนเข้าเสร็จแล้วกัน นี่ ก็เข้ามาแล้ว โอ้ แต่ผมลง skin ลูฟี่ไว้ด้วยนะ skin ลูฟี่ จะมารีวิว mod กันเลย mod ของเราในวันนี้ ก็ นี่จะมีผลปีศาจมากมาย ผมจะรีวิว จากผล พระเอกเราก่อนเลย เดี๋ยว จะกินแล้วนะ ปึ๊บ เกียร์สี่ผมจะจะไม่เอาเพราะไม่รู้ว่ามันใช้ไม่ได้ เอาลองเลย เดี๋ยวมันจะต้องมีหนูทดลองด้วย ผมเอาเป็นท่านอาจารย์แล้วกัน หนูทดลองผมวันนี้คือ ท่านอาจารย์ อ่ะ คิวแรก มัด นี่มันจะเป็น มัดมัดปืนยางยืด ที่สองบาซูก้าอืม ที่สามจรวดยางยืด มันสามารถเกาะได้ ปุ๊บนี่ ขึ้นมาแบบนี้เลย โจมตีใส่ศัตรูก็ได้นะ คู่ที่สามก็ มัดปืนคน เกียร์สอง พอเราใส่เกียร์สองหมัดเราก็จะเป็นสีแดง นี่ อืมจะเพิ่มวิ่งเร็วด้วยนะ เราใช้เกียร์สอง แล้วก็เกียร์สาม เกียร์สาม อุ๊ย อืม ไป มัด มัดปืนกลเกียร์สาม จะเป็นเกียร์สามพอเราปล่อยบนพื้น ไม่เป็น เกียร์ นี่ต่อต่อ ก็ประมาณนี้นะผลลูฟี่ เอา ขอใช้คำสั่งฆ่าตัวตายก่อน ทำไมไม่ตายวะ มันผิดแล้วเปล่า เออ ผลต่อไป เอาผลอะไรดีทุกคน เอาเป็นผล ทันด้าน้ำแข็งก่อนละกัน อุ้ยเสียงเพลงดังนะเสียงเพลงดัง ขอลดเสียงเพลงก่อน ฟืบ ฟืบ นี่มันจะมี skill เยอะนะ มี skill นกอีกเรียบร้อย ไหนขอดูดิอาจารย์อาจารย์อยู่ไหน เอาไม่อยู่ซะแล้ว ตั้งอาจารย์มาก็ได้ skill แรกเป็นการเป่า นี่ มันก็จะทำให้ศัตรูเย็นแช่แข็งกันปะ นะ นี่ทำให้ศัตรูเย็น ที่สองดาบน้ำแข็ง นี่ก็แรง แรงอยู่ อีกอย่าง เดี๋ยว เอาดาบก่อน ผลน้ำแข็งเนี่ยมันไม่สามารถลงน้ำได้นะ เห็นปะ ที่ลงน้ำไม่ได้ด้วย อืม สามารถเดินไปเดินไปไหนบนน้ำ น้ำแข็งมันจะติดอย่างเงี้ย ไม่มีวันตกน้ำนะ ผลน้ำแข็ง skill ที่สอง มันทำให้พื้นเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวทำให้ดู ไอซ์ ท่านี้ชื่อว่า Ice Age นะ Ice Age นี่ ทำให้สกูทำให้ศัตรูแข็งด้วยนะเนี่ย นี่ เอาไว้ นี่ ต่อไป Ice Ball นี่ จะปล่อยลูกบอลน้ำแข็ง ศัตรูก็จะถูกแช่แข็ง ในลูกบอลแบบนี้ Ice Ball มันจะสร้างกำแพงลูกบอล Ice Ball นี่ ทำให้ศัตรูเย็นด้วยนะ นี่ นี่ skill ต่อไปคือการแช่แข็งศัตรูนะ ฟึบนี่ เดี๋ยว เอาหายไปไหนหมดแล้ว ต่อไป โอ้ย เป็น skill นกนะปล่อยนกไปฟึบ ก็สำหรับผลน้ำแข็งก็จะประมาณนี้ นะ ผลน้ำแข็งก็ถือว่าเจ๋ง มันก็จะมีประมาณนี้นะ ปึ๊บ ผลต่อไป ผมขอเอาเป็นผล แมกมา น้ำแข็งแล้วก็ต้องมีแมกมา น้ำแข็งแล้วก็ต้องมีแมกมา เดี๋ยวผมขอหาที่ รีแลกแหลก เดี๋ยวขอหาที่ทดลองผลปีศาจ ตรงนี้ก็แล้วกัน skill แรก เป็นลาวาปะทุ นี่ อุ้ย โอ๊ย นี่มันจะทำให้ศัตรูอยู่ในไฟ ที่สองมัดลาวา ปุ๊บมัดลาวา ปุ๊บอืม มัดปืนกลลาวา เอาตายซะงั้น นี่ จะประมาณนี้ เดี๋ยวเสกให้ดูไหม มัดปืนกลลาวา มัดลาวา ฝ่ามือลาวา มัดปืนกลลาวา นี่ ดูชิมดู นี่นะ ผลลาวาก็จะประมาณนี้ แล้ววันนี้ผมก็จะรีวิวเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวทุกคนก็ลองไปเล่นกันเอง เดี๋ยวผมจะรีวิวผล ผลสุดท้ายเลยนะ ผลฟีนิกซ์ไหม ผมรีวิวแล้วคลิปก่อน อืม นี่ ดาบเดี๋ยวทุกคนก็ลองใช้กันเอง นี่ก็เป็นดาบโยรุนะ ดาบสุดเท่ นี่ เดี๋ยวผลไม้ปีศาจนี้ คือผลยามิยามิ ผลหนวดดำ ผลแห่งความชั่วร้าย อืม เรียบร้อย หนูทดลอง ผมขอเอาพลเรือเอกเป็นตัวทดลอง ตรงนี้ นี่พลเรือเอกทั้งหลาย skill แรก Black Hole นี่อุ๊ยเป็นการดูดนะ ให้ศัตรูมาแถมศัตรูจะติดความมืดด้วย นี่คือลูกบอลความมืด ฟุบ นี่มันก็จะเป็นความมืดตรงนี้ โอ้ เอารอดมาคนหนึ่ง เอารอดอีกแล้ว ต่อไป คือที่สอง สาม นี่ จะเป็นมนต์ดำดูด มันก็จะดูดศัตรูนะ อุ๊ย นี่ ศัตรูก็จะค่อยจม ค่อยจม แต่เราไม่จมนะ เพราะเราเป็นผู้ใช้ผลปีศาจ ศัตรูก็จะหายไปในความมืด ชั่วร้ายจริงๆ จุดที่สามก็เป็นการเอาความมืด ฟุบ นี่ เราจะเราจะเอาความมืดทั้งหมดที่เราใช้เมื่อกี้ แล้วมาปล่อยได้ปล่อย โอ้ ความมืดก็จะทับ ที่สาม น่าจะสร้างเสาความมืดละมั้ง อืม วันนี้ก็มีแค่นี้นะ ก็ขอจบคลิปกับพวกทางเรือนี้ก็เลยละกัน วันนี้ก็มีแค่นี้นะ ก็ขอกราบลาไปก่อนแล้ว
Fuck you, fuck you very, very much.